อย่างที่ได้บอกกันไปนะครับว่า ไฮโซ Happening วันนี้เนี่ยจะพาไปดูรองเท้า
อืม
ที่มีชื่อว่านะลาบูแตง
ใช่ลูบูแตงครับ
นะครับซึ่งเขามีแคมเปญครับกับแองเจลิน่าโจลี่
ใช
ซึ่ง่เขาก็ได้แสดงหนังเรื่องอะไร Maleficent ไป
ใช่แล้ว
โดยเกิดแคมเปญนี้ขึ้นมาครับแต่ชื่อเนี่ยเราก็ไม่มั่นใจกันเพราะฉะนั้นไปฟังด้วยฟังหูคุณเองกันดีกว่าครับ
ครับผม
สวัสดีค่ะพบกับแพรในช่วง ไฮโซ Happenings นะคะและในช่วงนี้นะคะก็มาอัปเดตข่าวสารกันในแวดวงไฮโซและ Celebrities ทั้งในและต่างประเทศกันค่ะมาเริ่มกันกับท่านนี้เลยนะคะคุณลีพึ่งบุญพระนั่นเองนะคะอย่างที่ทราบดีนะคะทุกครั้งที่เธอออกงานเธอจัดเต็มจริงๆไม่ทำให้ใครผิดหวังเลยล่ะค่ะ เชื่อว่าเป็นอีกคนดังบนหน้าสังคมที่หลายคนรู้จักกันดีนะคะคุณลีพึ่งบุญพระคุณแม่บังเกิดเกล้าของคุณปิ๊บภัทรพลพึ่งบุญพระที่ออกงานแต่ละครั้งนะคะก็ไม่เคยทำให้ใครผิดหวังแน่นอนแม้จะก้าวเข้าสู่วัย หกสิบเอ็ด ปีแล้วก็ตาม ด้วยทรงผมสุดอลังการบวกกับการแต่งหน้ารวมไปถึงเสื้อผ้าที่แฟชั่นจ้าสุดๆทำให้เป็นที่ถูกจับตามองของสังคมแต่กว่าจะออกมาขนาดนี้ได้นะคะคุณลีก็แอบกระซิบด้วยนะคะว่าต้องมีการเตรียมตัวบ้างแต่ดีที่ได้ลูกชายช่วยค่ะ
ไม่นานแล้วค่ะ แต่งหน้าทำผมก็ประมาณชั่วโมงครึ่ง แล้วก็ใส่เสื้อผ้าที่เราที่เราเตรียมไว้แล้วอ๋อก็คือพอได้การ์ดปั๊บก็ก็จะคุยกับคุณปี๊บแล้วคุณปี๊บก็จะจัดให้อ๋อเขาทราบอยู่แล้ว อะไรที่เหมาะกับเราค่ะ ก็จะนั่น
ไงคะสวยงามมากนะคะแต่อยากจะฝากคุณลีนิดนึงนะคะอยากจะให้คุณลียิ้มบ้างนะคะจะได้สวยจัดเต็มเพียบพร้อมเลยล่ะค่ะมากันอีกค่ะสำหรับสาวกลูบูแตงนั่นเองนะคะซึ่งสาวๆนี่ก็ใฝ่ฝันที่จะอยากได้รองเท้าของคริสเตียนลูบูแตงกันเยอะแยะมากมายล่าสุดนะคะเขาออกคอลเลกชันใหม่นะคะซึ่ง Exclusive มากเพราะว่าออกแบบโดยแองเจลิน่าโจลีนะคะชื่อว่า Melangelie Collection ค่ะ เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะคะแองเจลิน่าโจลีนักแสดงสาวคนดังก็ได้ทำให้แวดวงแฟชั่นต้องสั่นสะเทือนเพราะเธอค่ะได้ใส่รองเท้าสั่งทำพิเศษจากแบรนด์ดังคริสเตียนลูบูตังไปเดินสายออกทัวร์โปรโมทหนังเรื่อง Maleficent ซึ่งรองเท้าคู่นี้นะคะทำออกมาเพื่อเธอโดยเฉพาะเลยนะคะแล้วก็หาซื้อที่ไหนไม่ได้ลูบูแตงก็ออกแบบมาโดยอิงจากบุคลิกของแองเจลิน่าโจลีผนวกกับตัวละคร Maleficent จนได้รองเท้ารุ่นพิเศษ Melangelie ออกมาค่ะ ผ่านไปหลายเดือนนะคะ ความฝันของสาวๆที่อยากจะใส่รองเท้าดีไซน์เก๋คู่นี้ก็เป็นจริงแล้วค่ะ เพราะทางคริสเตียนลูบูแตงก็ได้ประกาศข่าวดีว่า ตอนนี้นะคะรองเท้า Melangelie สามารถสั่งจองแล้วในเดือนตุลาคมนี้ที่จะถึงค่ะ ซึ่งก็จะผลิตมาในจำนวนไม่มากนักนะคะ เป็น limited edition สั่งทำตามออเดอร์เท่านั้น โดยสามารถเลือกได้ สอง สีคือสีดำและแดง แต่รองเท้านะคะที่แองเจลิน่าใส่ก็มี สาม สี นั่นก็คือสีขาว สีดำ และสีทองค่ะ รองเท้าคู่นี้นะคะทำด้วยมือจากช่างในปารีส ด้านข้างก็เป็นแถบผ้าโปร่ง ระบายอากาศมีจุดเด่นอยู่ที่ส้นสูง ห้า นิ้วเลยค่ะ ดีไซน์ไม่ซ้ำใคร เป็นส้นบิดเกลียวเหมือนเขาของ Maleficent ซึ่งรองเท้าของแองเจลิน่าคู่สีขาวนั้นนะคะ ยังเพิ่มความน่ากลัวเล็กๆด้วย การหยดเลือดสีแดงที่ปลายเขาอีกด้วยค่ะ
And I'm afraid I'm pretty much responsible for half of it, and I cannot apologize.
คริสเตียนลูบูแตงนะคะเผยว่าเขาออกแบบโดยยึดคอนเซปต์ความงามที่อันตราย และเสน่ห์อันเย้ายวน บวกเข้ากับกลิ่นอายของเวทมนต์ และเขานะคะยังเผยถึงการทำงานร่วมกับแองเจลิน่าว่ามันเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมาก ที่ได้ร่วมงานกับคนที่มีความงามและบุคลิกเป็นเอกลักษณ์เป็นพิเศษ การได้รู้จักแองเจลิน่าผ่านการทำงานร่วมกันครั้งนี้ค่ะ เป็นเรื่องที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตเขาเลย ราคารองเท้า Melangelie นั้นอยู่ที่ประมาณ
Well, I have been designing for a lot of
หนึ่งพันสี่ร้อย ดอลลาร์นะคะ หรือประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท ใครที่อยากได้นั้นต้องไปสั่งจองที่ร้านคริสเตียนลูบูแตงสาขาใหญ่ๆ เช่น ปารีส ฮ่องกง ลอนดอน นิวยอร์ก และเวสต์ฮอลลีวูด รองเท้านะคะอาจจะดูมีราคาแพงแต่สิ่งที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือ รายได้จากการขายรองเท้า Melangelie นั้นนะคะ จะนำไปมอบให้กับมูลนิธิ เอส โอ เอส Children's Villages มูลนิธิที่จะช่วยเหลือเด็กยากไร้และเด็กกำพร้าใน หนึ่งร้อยสามสิบสาม ประเทศให้มีที่อยู่อาศัยและมีชีวิตที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นมูลนิธิที่แองเจลิน่าโจลีนั้นให้การสนับสนุนมาตั้งแต่ปี สองพันสาม เท่ากับว่าหากซื้อรองเท้าก็จะได้สวยทั้งภายนอกและสวยด้วยจิตใจเหมือนกับแองเจลิน่าโจลีสุดยอดนักแสดงคนนี้อีกด้วยค่ะ แหมสาวๆรู้นะคิดอะไรอยู่ รู้เลยนะคะว่ามีเหตุผลซื้อรองเท้าคู่นี้แล้ว ซึ่งก็เป็นเหตุผลที่ดีด้วยได้ทำบุญไปด้วยนะคะะช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับ High So Happenings ก็มาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจแบบนี้ได้ทุกวัน ช่วงนี้แพรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
และเราก็ได้รู้ชื่อกันแล้วนะครับว่าอ่านว่ามาลังเจลี
มาเลงจูลี่อ่า
นะครับอีกหนึ่งรอบครับ
มาเลงจูลี่เออ
ได้รอบเดียวนะครับไปให้พี่แพรพูดให้ฟังดีกว่า
ครับผม
นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวพักกันแป๊บนึงครับช่วงหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะกลับมาอัปเดตเรื่องราวกันต่อนะครับแน่นอนครับช่วงหน้าเลยครับ True Visions Update นะครับ
True Vision Update ครับ